ในช่วง On The Green สัปดาห์นี้ครับผมพาทุกท่านมาอยู่ที่สนามบางไทรกอล์ฟแอนด์คันทรีคลับและอยู่โปรเทสวัสดีครับ
สวัสดีครับคิว
มาเรื่องของการพัตต์แน่นอนเพราะเป็นในเรื่องของ On The Green
ใช่ On the Green ตอนนี้ผมจะทำเป็นค่อนข้างอยากเลียนแบบพี่อาร์มบ้างทำ EP เรื่อยๆ
อ๋อเหมือนอู้ไม่มีเรื่องที่จะคิดแล้วก็ยื่นเลย
<laughs> ไม่ใช่พูดจริงๆ คือผมได้ไปอ่านบทความของไทเกอร์มา
ครับ
ครั้งก่อนผมเคยนำเสนอบทความของฟิลแมคคิสันไปละ
ว้าว
ครั้งนี้เป็นของไทเกอร์บ้างนะครับเอามาถ่ายทอดสู่กันฟังไทเกอร์เนี่ยจะแบ่งวิธีการเล่นลูกสั้นออกเป็นหลายๆ
ครับผม
แบบเราจะเห็นเขาสม่ำเสมอว่าเขาจะมี imagination of short game
อืม
คือคุณจะมีจินตนาการในการเล่นสั้นเยอะมาก เพราะฉะนั้นเขาเป็นคนที่ตอบสนองการเล่นสั้นได้ดีมาก
ครับ
ทิปของเขาทิปแรกบนกรีนนี่แหละของนิวพัตเตอร์อย่างที่คุณเห็นนะ เวลาที่เขาพัตต์ไม่ดี เขาจะมี 2 เรื่องในหัวให้เขาคำนึงถึงและกลับมาเช็คตัวเองสม่ำเสมอ เรื่องแรกเวลาที่เขาพัตต์ไม่ดีนะ เขาจะเน้นไปที่ความรู้สึกในการจับ grip
อ๋อ feeling การจับ grip อันดับแรก
ถูกต้องการจับ grip อันดับแรก เขาให้สเกลเป็น1ถึง10 ถามคิวก่อน1ถึง10 1 คือเบาที่สุด 10 คือจับแน่นที่สุดคิวจับประมาณไหน
5ครับผมจับ5
5 คุณตอบเป๊ะมากไทเกอร์จับที่ 5 เหมือนกัน
นะเหมือนผมรู้หลักสูตรเลย
<laughs> 5 ของไทเกอร์เนี่ยเขาบอกว่าในสเกลของทัวร์กรีน
ครับ
ก็คือในระดับที่ค่อนข้างเร็วพอสมควร เพราะฉะนั้นเขาจับอยู่ที่ 5 เวลาที่เขาเริ่มพัตต์ไม่ดีปั๊บเริ่มแบบมีการ stroke ที่ไม่เหมือนธรรมชาติของเขาแล้ว
ครับผม
อย่างแรกก็จับมาโฟกัสเรื่อง grip ก่อนว่าเขาจับอยู่ที่ 5 ของเขาจริงๆหรือเปล่า
อ๋อก็คือ pressure ใช่ไหม pressure ที่การจับ
pressure ของการจับ grip ใช่
grip อยู่ที่ประมาณ5จาก1เต็ม10
แต่1เต็ม10ของแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่ของไทเกอร์กับของคิวเนี่ยโอเคที่
ไม่เหมือนกันใช่ครับ
5 โอเค
ครับ
นั่นคือเรื่องแรกนะครับ
โอเค
เรื่องที่ 2 เขาเน้นไปที่เรื่องของ posture และ eye alignment
posture ก็คือท่าทางการยืน
ถ้า
set up ใช่ไหมครับแล้วก็ eye line ตำแหน่งตาใช่ไหม
ใช่ใช่ ถูกต้องใช่ครับ นั่นคือเรื่องสำคัญอีกเรื่องนึงที่เขาอยากจะเช็คตัวเอง
ครับ
ก็คือเขาบอกว่าถ้าเกิดคุณ posture ดี eye alignment ดีเนี่ย ทุกอย่างมันจะออกมาเป็นอย่างที่คุณคิด แต่ถ้าเกิดวันหนึ่งที่เกิดมันมีอาการผิดพลาดอะไรขึ้นมาบ้างเนี่ย อย่างแรกที่ควรคำนึงถึงก็คือเรื่องของ eye alignment
อืม
นี่คืออีกจุดหนึ่งที่ไทเกอร์จะเน้นในทิปนี้
ครับผม
ก็คือกลับมาเช็คตัวเอง ออกรอบไป 18 หลุม 3 หลุมแรกพัตต์ยังไม่เป็นปกติไม่เป็นตัวเองสักที ลองกลับมาเช็คข้อแรกข้อ 2 ดู
กลับมาดู basic
basic เลย เพราะว่าจุดเล็กๆจุดเนี้ยแหละไอ้จุดเล็กที่มันพลาดง่ายๆแหละเป็นก่อให้เกิดจุดใหญ่ๆ
ปัญหาหลายๆอย่าง
ตามมาทีหลังถูกต้องครับ
อันนี้ผมเห็นด้วยนะในเรื่องของ posture และ eye alignment หรือ eye line เนี่ยเพราะผมก็เป็นโปรสอนกอล์ฟเหมือนกันถูกสอนกับ
ครับ
อย่างนี้มาเหมือนกันครับว่า
ครับ
ถ้าเกิดว่า posture set up ดีครับโอกาสที่ลูกจะลงหลุมมีมากถึง 80%
ต้องอย่างน้อยมันก็จะไปอย่างที่ใจเราคิด
ใช่
จุดที่เราเล็งมันจะไปอย่างนั้น
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นเรื่องแรกเลย grip pressure
pressure อ่ะ
1ถึง10 ลองไปค้นหาตัวเองดูว่าจุดที่คุณผ่อนคลายมากที่สุด คือจุดไหน
ถ้าเกิดว่าลองหาไม่ได้นะครับ ลองบีบเบาที่สุดคือ 1 และกับแน่นที่สุดคือ 10 นะครับ
ถูกต้อง
แล้วค่อยๆผ่อนลงมา
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
ง่ายที่สุด
ไม่ให้กล้ามเนื้อมัน tense เกินไปด้วย อันที่สองก็คืออย่างที่บอก
ถูกต้อง
posture และ eye alignment
ครับผม แล้วส่วน eye alignment หรือ eye line เนี่ยมันมีวิธีการเช็คไหมครับเผื่อท่านผู้ชมเนี่ยเขาดูอยู่
จริงๆ เราเคยทำตอนนี้ไปแล้วนะ เรื่องการเช็ค eye ที่เรา drop ลูกกอล์ฟกัน
เดี๋ยวโปรทำอีกรอบหนึ่งครับ
เราลักษณะนี้ใช่ไหมสมมติว่าอันนี้เป็นจุดลูกกอล์ฟของเราใช่ไหมครับ
โอเค
เข้ามา posture ที่ลูกปั๊บ stance ปั๊บ ลอง drop ดูว่าจากแนวสายตาเราเนี่ย ตรงกับลูกบอลอยู่ที่อยู่ข้างล่างไหม อย่างเงี้ยผมต่ำกว่านิดนึงแสดงว่าผมควรจะ
ขยับเข้าไปให้ใกล้ขึ้นโอเค
ขึ้นมาอีกนิดนึงใช่ให้ eye line มันอยู่บนเหนือลูกกอล์ฟพอดี
อ๋อโอเค
ลักษณะนี้นี่เองนี่คือการเช็คตัวเอง
และนี่ ก็คือการเช็คนะครับ eye alignment หรือ eye line
ใช่ครับ
นะครับวันนี้ขอบคุณโปรเทมากเลยครับผม
ยินดีครับคิวครับ
และนี่ก็คือสาระดีๆในช่วงของ On The Green ในสัปดาห์นี้ครับ